เอาค่อยๆคว่ำแก้วค่ะ อ่ะ หนูก็ปล่อยมืออันนี้ก่อน อ่ะ ลองยกสิ ค่ะ พี่อะตอมอย่าเอาน้ำไหลใส่ผัดไทยสิลูก อยู่ไกลๆกัน อ่ะ ลองยกขึ้นสิสำเร็จไหม
เฮ้ย เมื่อกี้หนูสำเร็จนะ แต่ว่ามันแค่
อ่ะเชิญค่ะ อ่ะยกขึ้นลูก ยกขึ้น อ่ะยืดมือขึ้นค่ะ ลองดูซิมันจะดูดได้หรือเปล่า ค่อยๆปล่อยมือ ค้างไว้ก่อนนะคะ ดูซิมันจะนานได้แค่ไหนนะ
นี้นะคะเราก็จะเคลื่อนย้ายน้ำนะคะ ด้วยการใช้อุปกรณ์ก็คือหลอดนะคะอ่ะกลุ่มที่ 1 อยู่ไหนขอชูนิ้วหน่อยอ่ะกลุ่มที่ 2 ค่ะ โอเค พร้อมไหมคะ You ready?
Yes.
อ่ะหนึ่งสองสามไป